สวัสดีครับนะครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องนะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับก็ทักทายกับ เอฟ ซี คือเก่านะครับก็ สไตล์ช่องผมนะครับก็จะมาพูดคุยมาเล่านั่นเล่านี่ตามภาษานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าให้ฟังคือเก่าพี่น้องก่อนอื่นนะครับก่อนจะเล่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโปรโมทสินค้าหนุ่มนอนนานะครับอันนี้ก็คือเป็นดินปลูกนะครับ ดินปลูกหนุ่มนอนนาอ่าเนี่ยถุงสีเขียวเด้อพี่น้อง ถุงสีเขียวนี่นะครับมันจะประกอบด้วยนะครับเนี่ยมีใบก้ามปูมีหน้าดินนะครับมีแกบดำแล้วก็พวกแกบดิบหมักนะครับก็ เนี่ยนะครับอยากจะซื้อกับผมก็สั่งมาได้นะครับสั่งมาได้นะครับจัดส่งให้นะครับแต่ค่า <coughs> จัดส่งนะครับมันก็ อาจจะสูงหน่อยนะครับยังไงก็ ทักมาสอบถามได้พี่น้องนะครับส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับสีแดงนะครับ ดินใบก้ามปูตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวกใบก้ามปูนะครับมีหน้าดินแล้วก็เป็นพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับอ่าทีนี้นะครับ ใครที่ไม่ชอบแกบดำก็ตัวสีแดงนะครับ ก็คือสั่งได้นะครับพี่น้องส่งได้คือเก่านะครับไปรษณีย์อ่า ซื้อหน่อยก็ขายซื้อหลายเฮาก็ส่งให้คือเก่านะครับอ่า อยากใช้นะครับก็ทักมาถามได้เลยนะครับหรือว่ายังไงก็คุยกันได้พี่น้องนะครับอ่ะมามาเว้าให้ฟังนะครับมื้อนี้ก็คลิปนี้นะครับที่มาเว้านะครับคือ จะพูดถึงว่ามันตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนนี่นะครับตอนที่เราเรียนหนังสือนะครับประถมเนาะป หนึ่งถึงป หกนะครับ <coughs> เวลาเขาจบป หกไปแล้วพี่น้องเวลาเราจบไปป หกไปแล้วนี่ก็บางคนนี่ก็ ก็เรียนต่อนะครับ ต่อม หนึ่งม สองม สามนะครับสมัยก่อนนี่อย่างดีสุดก็คือม สามพี่น้อง บางคนจบป หกนี่ก็ต้องออกจากโรงเรียนค่ะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับหรือบางคนก็จะไปทำงานที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับการเรียนการสอนสมัยก่อนนะครับมาฮอดซุมื้อนี้นะครับ ก็คือ พยายามสอนให้เรานะครับอยากจะรู้จักแต่ ทำงานนะครับเขาไปเป็นลูกน้องนะครับไปทำงานเป็นลูกจ้างนะครับ มันจะอะไรอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ไม่มีใครพี่น้องที่จะสอนนะครับที่จะสอนชีวิตเราเนี่ยให้มาเป็นนายจ้างเลยนะครับ จนบางทีพี่น้องมานั่งคิดเบิ่งนะครับว่า อันนี้เอาตามความคิดผมเด้อพี่น้อง โรงเรียนนะครับ โรงเรียนนี่นะครับ ก็เปรียบเสมือนโรงงานนะครับ เปรียบเสมือนโรงงานที่ผลิตหุ่นยนต์หรือว่าผลิตเครื่องจักรนะครับ พร้อมที่จะส่งต่อให้กับลูกค้านะครับ ไอ้เครื่องจักรที่ว่านี่ก็คือตัวเฮาแหละพี่น้อง เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าโรงเรียนนี่ก็จะสอนนะครับ ให้เราเรียนหนังสือแล้วก็ให้รู้จักว่าแค่ว่าไปทำงานเด้อนะครับถ้าเรียนสูงก็ได้เงินเดือนเยอะ เรียนต่ำก็เงินเดือนน้อยก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ป้อนนะครับ ป้อนเครื่องจักรที่เขาผลิตได้ทางโรงเรียนนี่ก็ส่งต่อไปยังลูกค้าซึ่งเป็นอีกโรงงานนะครับ เอาคนนะครับไปเฮ็ดงานนะครับ การศึกษามันก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องนะครับ คือถ้าผู้ใดสมัยก่อนนะครับ ถ้าคิดแตกต่างจากตรงนี้ไปนี่นะครับเขาจะบอกว่ามันขี้คร้านแม่นบ่ล่ะเวลาจบออกมานี่คันบ่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพนี่บ้านเฮาก็สิว่าโอ๊ยมันขี้คร้านเนาะอ่าบ่รู้จักไปหารับจงรับจ้างใหญ่แล้วบ่รู้จักไปหาทำงานหาเงินมาให้พ่อให้แม่นะครับถ้าเฮาจบออกมานะครับอ่าเฮ็ดเกษตรปลูกพงปลูกผักเนี่ยนะครับก็จะมองเป็นแบบนั้นนะครับว่าเราขี้เกียจว่าเราไม่รู้จักอดทนนะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับผมว่านะครับคนเฮานะครับมันมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปนะครับถ้าเป็นสมัยนี้มันสามารถแชร์ความคิดกันได้เดะแต่ถ้าสมัยก่อนนี่ไม่ได้นะครับสมัยก่อนนี่คือบ่ได้เลยนะครับผู้ใดคิดต่างจากการไปเฮ็ดงานกรุงเทพนี่หรือว่าไปรับจ้างตัดอ้อยไปรับจ้างอะไรก็แล้วแต่ที่เขามาจ้างนี่ผู้นั้นเป็นคนขี้คร้านครับไปอยู่กรุงเทพได้คราวเดียวเนี่ยกลับมาบ้านก็บอกว่าบ่มีน้ำอดน้ำทนนะครับที่จริงแล้วมันบ่แม่นนะครับที่จริงแล้วเขาอาจจะไม่ชอบสังคมแบบนั้นนะครับไม่ชอบบรรยากาศแบบนั้นนะครับคนเฮามันก็อยู่บ่ได้แม่นบ่ล่ะอันนี้มาลองคิดดูนะครับมาลองคิดดูย้อนกลับไปพี่น้องถ้าใครคิดต่างเนี่ยจะเป็นแบบว่าขี้คร้านทันทีนะครับจะถูกตราหน้าว่าไม่รู้บ่เอาถ่านนะครับแต่ที่จริงเนาะคนเฮาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบังไม่ไม่สามารถที่จะมาบังคับจิตใจไม่สามารถที่จะมาบังคับความคิดกันได้นะครับใครจะทำอะไรก็แล้วแต่พี่น้องอ่าซุมื้อนี้ใครเฮ็ดหยังก็แล้วแต่นะครับดีเบิดนะครับเพราะว่าโลกมันเปิดนะครับโลกมันเปิดโลกมันสามารถแชร์ข้อมูลได้นะครับโลกมันสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับสมัยก่อนนี่บ่ได้นะครับแต่ผู้ใดเกิดผู้ใดเกิดอ่าสมัยก่อนสิเข้าใจนะครับแม้แต่หยังพี่น้องแม้แต่สาวประเภทสองนะครับสาวประเภทสองเนี่ยถ้าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับใครเป็นกระเทยเนาะนะครับก็บ่ได้บูลลี่บ่ได้ว่าเพิ่นเด้พี่น้องคนก็สิได้ว่าเดะว่ามันเป็นเฮ็ดอิหยังมันคือบ่อยากเป็นผู้ชายบ่อยากเป็นนั่นเป็นนี่ว่าผู้หญิงคือกันพี่น้องบางคนเป็นทอมก็ว่าให้เขาแม่นบ่แต่ว่าไอ้ทอมเนี่ยนะครับจะโดนจะโดนว่าน้อยน้อยกว่ากระเทยนะครับกระเทยนี่จะโดนจัดหนักหน่อยนะครับจะโดนว่าหน่อยอ่าสมัยก่อนนี่พ่อแม่ตีพ่อแม่ฆ่าเด้พี่น้องเพื่อจะเปลี่ยนให้ลูกมาเป็นผู้ชายนะครับเนี่ยก็คือก็สิเห็นอยู่แล้วพี่น้องว่า กระเทยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ จะได้เมียนะครับเห็นบ่สมัยก่อนนี่ก็ยังเห็นในพี่น้องเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นได้ลูกได้เมียเพิ่นก็กลับมาเป็นที่เก่าคือจิตใจข้างในเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ เขาให้มาเป็นแบบนี้แล้ว แต่สมัยนี้มันเปิดได้พี่น้องเด็กน้อยนักเรียนนี่ที่เป็นสาวประเภทสองนี่สามารถไว้ผมยาวสามารถใส่กระโปรงไปโรงเรียนได้ แต่รุ่นรุ่นรุ่นหมู่ผมเนี่ยมันมันไม่สามารถที่ทำอย่างนั้นได้นะครับ เพราะโลกอ่ะยังไม่ให้เกียรติ อ่าสาวประเภทสองอยู่นะครับ แต่สมัยซุมื้อนี้เขารับนะพี่น้องเขาเปิดกว้าง เพศไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับ มันสามารถสรรสร้างสิ่งที่ดีให้กับโลกให้กับสังคมได้พี่น้องอ่าบ่แม่นว่าสิว่ากันได้คือสมัยก่อนนะครับอ่าเอาพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะครับก็สิมาเล่ามาบ่นให้มาจ่มให้ เอฟ ซี ฟังประมาณนี้แหละนะครับแต่ยังไงก็ฝากด้วยพี่น้องดินปลูกหนุ่มนอนนาที่ว่าใครอยากซื้อไปใช้หรือว่าเห็นอยู่ใกล้อยู่ไกลก็อยากจะเอามาใส่ลองเบิ่งพี่น้องเด้อนะครับฝากอุดหนุนสินค้าหนุ่มนอนนานำนะครับอ่าขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับขอบคุณครับ